โอเคสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้กับ map Toilet Attack map นี้มันจะ คล้ายกับ map เหมือนZombie Attack ถ้าทุกคนเคยเล่นคือ มันจะเป็นยังไงแบบต้องผมต้องเข้าไปตรงเพย์คือมันก็จะเป็นแบบเป็น wave แล้วก็ต่อสู้กับไอ้พวกศัตรูไอ้พวกงั่งไอ้พวกตัวนี้ใช่ใช่ใช่ ซึ่ง map นี้ก็ เปลี่ยนจากซอมบี้กลายเป็น เขาเรียกตัวอะไรวะ skibidi เหรอ skibidi นั่นแหละมันเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน ซึ่ง ผมเคยเล่นมาแป๊บเดียว ใช่ เกมนี้ข้อดีของมันคือ gift แม่งได้ของฟรีแม่งอย่างเยอะ ปืนโอ้โหปืนก็ ดูดิปืนอันสุดท้ายโกงปะ ผมไม่รู้อะผมว่ามันแล้วแต่ใครคิด มันแล้วแต่ปืนด้วยใช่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  มาครับมาครับผมจะมาเปลี่ยนตัวกันเถอะ แบบเพิ่งเล่นมาปุ๊บไม่อธิบายเลยมากทุกคนน่าจะ get วิธีเนี่ยทุกคนก็ยิงไปเรื่อยๆอ๋อคือมันจะมีเวลาด้านบนนับด้วยถ้าค่าอ๋อมันจะเหลืออีก6ตัว โอเค อะไร E V T มันอ่านชื่ออะไรวะ N N N enemy เขา4ตัว ผมอ่านเป็น enmity ได้ไงวะเนี่ยสุดยอดมาก เอาแล้วอีกตัวนึง มาแล้วน่าจะเป็น wave ต่อไปด้วยทรงใช่ใช่ใช่เป็น wave ต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บผมหายตัวนี้ไม่เจอ ผมได้ตัวไหนวะตัวฟรีมามันอยู่ไหนวะ นี่ไง ตัวฟรี skill คือเป็นปล่อย ไอตอนไอตัวนั้น skill มันจะเป็นเขาเรียกไงวิ่งเร็วแต่อันนี้ก็จะเป็นปล่อย อุ้ยกัดแรงนะผมไม่รู้ว่าเกมนี้เอาเพชรมาจากไหน ใช่ ผมมี gem แค่8อันเอ้ย diamond มีเพชรแค่8อัน มานั่นอะไรเกียรติอันตราย อุ้ย เฮ้ยมีแบบโถส้วมออกน้ำตาลน้ำตาลด้วย hat toilet มีด้วยเหรอ เขาเรียก แบบสร้างขึ้นมาเองผมไม่รู้ว่านะว่าในคลิปของดาฟักบูมเขามีไหม เราดูดิเกมนี้มาบบอะไรบ้างโรด กิฟ แล้วก็อ๋อมีตัวฟรี เฮ้ย ไปดูนะมีตัวฟรี อันนี้ของฟรีเอาหมดจำไว้ของฟรีเอาหมดอ๋ออันนี้คือบวกเลือด โอ้ใช่ใช่ใช่บวกเลือดบวกเลือด เฮ้ยมัน reload นานเหมือนกันนะ เฮ้ยเหลืออีกไม่กี่ตัว มาครับมาครับรีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่า ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้ถ้าฆ่าบอสทุกคนจะได้เขาเรียกอะไรอะ ทุกคนจะได้เหมือนเป็นแบบ ไอ้พวกเหรียญเมื่อกี้เนี่ยแบบเป็นเหรียญหัวใจเหรียญอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่ใช่ แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่บอสอันนี้แนะนำอย่าสุ่มเพราะมันโคตรพ่อโคตรแม่เกลือนะครับ ผมเตือนด้วยความหวังดี โอ้ทุกคนดูเนี่ยโอกาสมัน 0.2 0.2 0.2 เนี่ยซึ่งโอกาสมัน ผมเห็นแล้วแม่งปวดขี้โอกาสมันน้อยเหมาะน้อยน้อยเกินโอกาสมันยากเกินไปผมรับไม่ได้ เอ้ยมีแบบ achievement ด้วย มีเหรียญตาด้วยดีว่าดีว่า achievement เฮ้ยเกมนี้เลเวลมันขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนี่หว่า โอเค มาครับ ผมจะพาทุกคนมาซื้อปืนกันเถอะ มามามา ปืนนี้อุ้ยราคาเริ่มแล้ว ราคาเริ่มแล้วอุ้ย อุ้ยราคา ไอ้นี่ยิงเร็วปะ ปืนอะไรไหมเนี่ย ผมไม่รู้จักปืน S USPS มันอ่านอย่างเงี้ยเหรอวะ เออแต่อันนี้ยิงไม่ค่อยรัว ต้องการแบบยิงรัวๆเอ้ยอันนี้ก็รัวอยู่แต่ยิงหัวจะแรง สมจริงครับ <laughs> ยิงหัวแรง มาผมจะเล่นไม่กี่ wave พอ เออผมอยากรู้ถ้าตายจะเป็นยังไงนี่ มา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 กัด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  กัด มา reset เองก็ได้ มันกัดยาก มี normal mode แล้วก็มี hard mode จะจำไม่ผิดอ่ะ น้องผมมันบ้ามันคลั่งแต่เกมนี้อ๋อแล้วก็มีดาบด้วย ดาบน่าจะ อ๋อ อ๋อ damage ไม่เหมือนกัน อ๋อ มันปลดล็อกจากเขต โอ้โห อย่างนี้ก็ยากเลยเอง ปลดล็อกจากเขตอะ กิฟเคมครับของฟรีเคหมด แต่เกมนี้เหรียญหายากนะ ผมแต่เห็นผมน้องผมเป็นอย่างเงี้ย แต่น่าจะแปลงร่างแหละ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือค่า เนี่ย map แนวนี้คือมันจะค่อนข้างน่าเบื่อ ช่วงแรกคือมันๆเออ ช่วงท้ายๆจะเริ่มน่าเบื่อแล้วแบบ เอ้ยเอ้ยน่าเบื่อมากอ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งมัน อ๋ออ๋อ อ๋อ คือถ้า อ๋อ คือมัน save ด้วย อ๋อ มันต้องรอให้เวลาหมดเหรอ น่าจะใช่ยังว่าผมตายได้เนี่ย wave มันยัง save อยู่แสดงว่าต้องรอให้เวลาหมด มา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  มาครับ เราแสดงว่าผมตายก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ดีเลยเอง นี่ไงผมว่าปั๊ม EXP ง่ายๆดิ Helmet Toilet แปลว่าอะไรวะ กากอังกฤษ โอ้ยมีกระเป๋าด้วย คืออะไรวะนั่นอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ โหลดการ์ด ไม่ get ครับ งงงกับเกมนี้อยู่ โอ้ย โอ้ยบีบอสด้วย rocket เออทำไม rocket ไม่เร็ววะ เออแต่ถ้าเร็วมันก็เล่นยาก เฮ้ยอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเยอะเกินไหมเปล่า มันเยอะเกินไหมเปล่า rocket อันนี้คือเป็น rocket เวอร์ชันกากนะ เพราะว่ามันวิ่งไม่เร็ว หรือเปล่า เฮ้ยมันมาจากหลัง ผมโดนลุมทุกคน ผมโดนลุม ผมโดนลุม แล้วฆ่าบอสได้อะไร อ่ะเกมนี้เลือดไม่รีเหรอ เฮ้ยนั่นไง ได้แปลงร่างเป็นอะไรอะทีวี เฮ้ยเกมนี้เลือดไม่รี เป็นไปได้ไง มาครับ โอ้โหย เฮ้ย เฮ้ย ผมมีตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ปล่อยมันขึ้นว่ะ เอ้ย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  ตึงนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยตึงนั้นเนี่ยเอ้ยงั้นผมก็รวมตัวเออให้มันรวมกัน เฮ้ยกระโดดสูงอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้กระโดดได้ด้วย เอ้ยกระโดดอะไรขนาดนั้น เฮ้ยผมโดนตัวอะไรเนี่ย มาครับแล้วก็ฉายแสง โอ้ย damage แรงจัดบอกเลย damage แรงจัดเอาปืนนี่ยิงช่วยด้วย มาบอกเลย damage OP จัด Hung toilet ฮะ hung toilet toilet ใหญ่ไม่ใช่ large toilet หรอวะ เออเขาเรียกแบบไม่ก๊อปเออได้แรงบันดาลใจถือว่าเยี่ยม เอ้ยผมจะตายเนี่ยโอ้โหแม่งมีแต่บอสเกิด เฮ้ยแต่ผมได้เวลเยอะนะแต่ผมงงผมเอา diamond มาจากไหนวะ เออ หรือเอาผมสุ่มหรือมันต้องได้จากไหนนี่ผมงงก็อยู่นะนี่ ใช้แสง อ้าวหมดเวลาแล้วเฮ้ยผมติด โอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงโดนลุมโดนลุม เออมันไม่มีแบบ diamond ใช่ใช่ใช่ แป๊บผมต้องหาเขตมันมีโอกาสได้อะไรบ้างได้ทองอย่างเดียวเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเห็นแล้วเครียดเลย โอกาสมันสุดจังวะ โอ้ยบูเขตอุ้ยเอ้ยผมแป๊บเดียวผมได้ตังค์5,000แล้วเออผมเพิ่งเห็น โอ้โห เกมนี้ครับเล่นยาก ทางดีอย่าเล่นดีกว่า เนี่ยมัน <laughs> โอ้โห อ๋อโอเคโอเคโอเคผมได้โล่มา ถือว่าดี ดีครับ อ๋อคือมีระยะเวลาโล่ด้วย นี่ผมก็ชิวเองเอ้ยผมก็ตีระยะใกล้ได้เอง อุ้ย damage โคตรแรง120เลยอะ มามามา มา complete มามามาเฮ้ยเฮ้ย ตัวทีวี มา อ้าวไม่ใช่ทีวีว่ะตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันตีระยะไกลได้ไอตัวนี้ ไอตัวนี้คืออะไรวะไททันเหรอ แป๊บต้องลอง skill อ๋อมันชื่อตัวอะไรวะผมลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อสุดยอดมาก ดูคลิปดาฟักบูมทุกวันแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร สุดยอดครับ สุดยอด เฮ้ยมันมาเยอะจังวะ แม่งบอสจะกระโดดได้ด้วยกวนตีนจัด ผมงง diamond เอามาจากไหนแป๊บผม reset ตัวกัน ไอ้พวกนี้มันลุมมันกาก ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว Attack คูณ2เฮ้ยมันต้องมีวิธีได้ไอ้นี่ดิอะไรวะได้ gem ดิ ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีแบบรอเวลาเพื่อ unlock มีอย่างนี้ด้วยอ๋อ ผมงงนะเอา diamond มาจากไหนเออหรือต้องเติมเท่านั้นผมได้ยังไงผมงง เออเราได้ผมได้ไงวะ เฮ้ยแต่อันนี้มันก็ไม่ได้ diamond นี่หว่า เออ หรือเป็นเพราะว่าอะไรวะ ผมตอนนั้นจะไม่ผิดค่าบอสยังไงมีโค้ดอ่ะฮะ แล้วไงต่อ อ้าวใช้ skill ในนี้ได้ด้วย ขอดูแต่ละตัวก่อน โอ้โหราคา ตัวที่เยอะสุด TV Woman เท่าไหร่วะน่ะ damage โอ้ย130โหเลือดมันกลางจังอะอ๋อ มันมีพวกเวลาด้วยถือว่าดี โอ้โหอัพเกรดผมอยากรู้มันเอามาจากไหน อ๋อ มีบอกด้วย มันจะบวกอะไรบ้าง โอ้อัปเกรด HP Speed Damage อ๋อ คือบวกหมด อ๋อเดี๋ยวได้เฉพาะตัวที่บางตัวหรือมันต้อง unlock ก่อน อ้าว อ๋อ มันต้อง unlock ก่อน ถึงมันจะอัปเกรดได้ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ พอดีว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างใช่ใช่ใช่คือแบบปกติใช่ไหมผมกลับมาบ้านประมาณ4 โมงอันนี้คือผมกลับมาบ้านประมาณ6 โมงหรือ5 โมงส่วนใหญ่จะ6 โมงเพราะว่าไปเขียนโค้ดที่มันเป็นบล็อกอะที่โรงเรียนอะแล้วเขาจะไปแข่ง21แล้วไง21หรือ20เนี่ยมี2วันเนี่ย แล้วอันนี้คือวันที่เท่าไหร่เนี่ย13มั้งผมต้องฝึกเขียนโค้ดไปเก็บหมดทุกโรงเรียน <laughs> สรุปโดนโรงเรียนอื่นเก็บโอ้ยอย่างนี้แย่เลย โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายท่านผู้ชม